สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Mini Random วันนี้คือ แอบส่องสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะ ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณก็ได้นะคะ ตัว F ตัว L ตัว D นะ N ค่ะ ตามด้วย W X แล้วก็ S ค่ะ เดี๋ยวมาให้พี่ไพ่บอกเราเนาะว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ จะเป็นอะไรนะคะ Oh my god King of Pentacles ค่ะ อืม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ไพ่น่ารักจังเลย ว้าว แค่ใบแรกก็รู้สึกอบอุ่นมากมายนะคะ Eight of Swords นะ มาเพิ่มอีกสองใบนะคะ เป็น Knight of Pentacles แล้วก็ Queen of Cups นะคะ <sighs> ถอนหายใจด้วยความปิติยินดีนะ ไม่ใช่แบบว่ารู้สึกไม่ดีอะไรนะคะ อืม จั่วหัวมาก็ King of Pentacles เลยนะ พลังงานแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจในตัวคุณนะคะ มันเหมือนกับว่ามันฝังรากลึกไปในทุกส่วนเลยนะ ในความหมายของเราก็คือในทุกๆการกระทำของคุณนะคะ ในทุกองศาของการใช้ชีวิตของคุณนะ มันเต็มไปด้วยความหมายนะ มันทั้ง ให้คุณค่าทั้งทางโลกกับทางจิตวิญญาณของตัวคุณเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงในทางโลกก่อนเนาะ ถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย พลังงาน energy ของคุณนะ ถือว่าแบบเป็นตัวท็อป ตัวเต็ง ตัวตึง ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของ เอ่อ การใช้ทักษะของตัวเองเพื่อที่จะ ได้เงินมาดำรงชีวิตนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คุณจะไม่ใช่คนที่เป็นประเภทที่ว่า ทำอะไรก็ได้ให้ได้ ให้ได้เงินก่อน ให้ได้สิ่งตอบแทนก่อน แต่ว่าในกระบวนการที่คุณดำเนินชีวิตของคุณไปนั้นนะคะ คุณจะ พยายามหา หรือค้นหาความหมายอะไรบางอย่าง หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ตัวของคุณเองมี ประโยชน์ของตัวของคุณเองคืออะไร คุณเก่งในเรื่องของอะไร ถนัดในเรื่องอะไร ทำตรงไหนแล้วตัวคุณมีความสุข ทำตรงไหนแล้วเป็นประโยชน์กับคนอื่น ในทุกๆการกระทำของคุณน่ะ มันจะไม่ขึ้นตรงกับ วัตถุแต่เพียงอย่างเดียว หรือว่า คือคุณจะไม่ใช่คนประเภทที่ขายวิญญาณเพื่อให้ได้เงินมาดำรงชีวิตแต่อย่างเดียวอะ ถ้าทำอย่างนั้นมันจะอึดอัดขัดใจคุณมากเลย คุณจะต้องพยายามแบบ ทำสักวิถีทางหนึ่งอะ เพื่อที่วันหนึ่งอะ passion ของคุณ สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณต้องการอะ มันสามารถทำเงินให้กับคุณได้จริง ที่เราพูดแบบนี้ก็เพราะว่ามัน ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ย เติบโตมาด้วย ต้นทุนบุญกุศลอะไรบางอย่างเนาะ บางคนก็มันจะต้องมีฟีลแบบล้มลุกคลุกคลาน หรือว่าจะต้องทำอะไรที่ตัวเองไม่ชอบก่อน ก่อนที่จะกระโดด หรือว่ามีโอกาสไปทำในสิ่งที่ชอบ แต่เรารู้สึกเลยว่าตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ เหมือนคุณมีเป้าหมาย เหมือนมีคุณมีความมุ่งมั่นอะไรบางอย่าง อยากจะเป็นเลิศ อยากจะ เป็นที่หนึ่งในสายงานใดงานหนึ่ง อยากจะ มีความรู้ชนิดที่แบบทะลุปลุโปร่งด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่ามีความชอบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นะคะ หรืออย่างน้อยที่สุดอะ คุณจะไม่ได้เป็นคนใช้ชีวิตแบบ ถอนหายใจทิ้งไปวันๆ หรือว่าใช้ชีวิตแบบล่องลอยตามกระแสไปเรื่อยๆนะคะ คุณจะมี เส้นทางบางอย่างของตัวคุณเอง มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนหรือว่ารู้ทันทีในกับคนทุกคนนะคะ แล้วก็ช่วงอายุเนี่ยแตกต่างกัน เอ่อ บางคนโชคดีหน่อยก็รู้ตัวเร็ว แล้วก็มีโอกาสได้ทำเลย บางคนอาจจะ ต้อง ทำงานแลกเงินก่อนเพื่อให้ตัวเองยืนได้แล้วพอมันเหลือค่ะ ก็ไปไล่ตามความฝันอีกทีหรืออะไรก็ว่าไปเนาะ แต่จะเส้นทางไหนก็ตามอะ ปลายทางของชีวิตคุณหรือของตัวคุณนะมันจะต้องมีสองสิ่งประกอบไปด้วยกันก็คือหนึ่งความสุขของตัวคุณเองสอง ทำงานเราได้เงินและเงินนี้เนี่ยมันจะต้องมาจากการที่คุณ ให้บริการด้านใดก็ตามเนาะจะเป็น service จะ ดูแลใครลูกค้าแบบไหนก็ตามแต่เนี่ย มันจะต้องเป็นการให้คนอื่นนะในรูปแบบใดก็ได้นะคะให้ความรู้ เอ่อเป็นงาน service เป็นงาน ออฟฟิศจะเป็นอะไรก็ได้งานงานทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณให้ประโยชน์กับกับลูกค้านะคะแต่สำหรับคุณน่ะ จิตใจจิตวิญญาณสำคัญแล้วก็ความรู้สึกของลูกค้าเป็นที่หนึ่งนะคะหรือว่าไอ้ product หรืออะไรก็ตามที่คุณทำอ่ะ คุณหวังดีกับกับผู้คนจริงๆอ่ะเหมือนพยายามค้นคว้าหรือทำอะไรสักอย่างเพื่อที่แบบทำให้ชีวิตของ เอ่อคนคนนั้นดีขึ้นนะคะคุณจะมี main มี target ของคุณเป็นเป็นผลประโยชน์ของคนอื่นนะจะไม่ทำอะไรโดยเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ คุณจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ ทำด้วยความสุขทำด้วยความสนุกสนานทำด้วยความอิ่มเอิบใจมากเลยนะคะฉะนั้น เราจะไม่แปลกใจเลยว่า ด้วยความที่คุณรักในหน้าที่การงานแล้วก็รักใน ในการให้คุณค่ากับลูกค้าเนาะลงมือทำอย่างเต็มที่เนี่ย ผลตอบแทนมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเลยสักนิดเหมือน เหมือนเทพเขาอวยพรเนาะจะเป็นเทพจะเป็นผู้ ปกปกปกปักรักษาหรือว่าคุ้มครองดูแลคุณก็ได้ค่ะเหมือนเขาจะคอยอวยพรน่ะเขาจะคอยเป็นกำลังใจโดยการประทานสิ่งดีๆมาให้ในชีวิตคุณน่ะอยู่เรื่อยๆนะบางทีก็ให้ในรูปแบบของเงินทองบ้างแหละบางทีก็ให้ในรูปแบบของทีม support คุณอาจจะมีเพื่อนที่ดีในชีวิตนะคะมี partner ที่ดีมี safe zone อ่า safe zone อาจจะเป็นครอบครัวก็ได้อาจจะเป็นเจ้านายคือมันจะต้องมีใครสักคนอะที่แบบคอยหนุนนำชีวิตคุณให้ตัวคุณเองดีขึ้นเสมอ เป็นลักษณะของแรงเหวี่ยงของบุญเหมือนกันนะคุณมุ่งมั่นตั้งใจในการทำดีอย่างถึงที่สุด เทพเทวดาหรือใครก็ตามที่ดูแลคุณอยู่อะค่ะพลังงานจักรวาลก็ดีอะ เขาก็ส่งแรงให้คุณแบบเดียวกันเลยนะ ฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานความสำเร็จการเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นนักแก้ปัญหาที่ดีเยี่ยมด้วยนะคะดีเยี่ยมหมายความว่า ไม่ว่าคุณจะเผชิญปัญหาในรูปลักษณะแบบไหนอ่ะ คุณจะเป็น คนที่มีลักษณะเหมือน เหมือนเราได้ยินคำว่าผู้ชนะสิบทิศเลยนะ อันนี้พี่ไพ่กระซิบบอกนะคะ คือแบบ จะมามุมไหนจะมาองศาไหนอ่ะ คุณจะมีวิธีจัดการกับมันเสมอ จัดการได้ช้าเร็วอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่มัน แทบจะไม่มีเลยนะที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ สักเสี้ยววินาทีหนึ่งอะ ที่ ที่คุณรู้สึกเกรงกลัวปัญหา หรือว่า รู้สึกเบื่อหน่าย มันก็คงมีบ้างอะนะ แต่คือแบบ มันจะไม่มีฟีล ท้อถอยหรือยอมแพ้ค่ะ อาจจะเหนื่อย อาจจะเบรก อาจจะพัก แต่มันจะแบบความมุ่งมั่นของคุณมันแรงกล้ามากๆอะ ความอาถรรพ์ในใจของคุณมันอยู่เหนือสิ่งอื่นใดอะ มันทำให้ชีวิตของคุณน่ะพุ่งไปข้างหน้าอยู่แทบจะตลอดเวลาเลย หรือว่า ถ้ามันจะหลงทางบ้าง ถ้ามันจะ เอ่อ เหลวไหลอะไรไปนู่นนี่นั่นบ้างนิดหน่อยตาม ตามภาษา คุณจะกลับตัวเร็วนะคะ จะกลับตัวเร็ว ไม่กลับตัวได้ด้วยตัวเองก็จะมีคนมากระซิบ จะมีคนมาบอกบุญนะว่าเออเริ่มไปผิดที่ผิดทางแล้วนะ หรือว่าตรงนี้ไม่ดีอะค่ะ เหมือน เหมือนประหนึ่งว่ามีคนคุ้มครองดูแลอีกนั่นแหละ คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้า มีเรื่องราวอะไรที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นกับคุณนะ เดี๋ยวมันจะมีคนมากระซิบ นะคะ ถ้าไม่กระซิบบอกคุณก็จะโดนเตะ เตะนี่คือไม่ใช่มีใครมาเตะคุณให้กระเด็นนะ แต่ว่า มันจะลักษณะเหมือนคนคนนั้นเขาจะร้อนรนแล้วเขาจะทนไม่ได้ เขาจะแสดงตัวตนออกมา ทำให้คุณเห็นว่าแบบคนคนนี้เนื้อแท้ของเขาเป็นเช่นไร โดยบังเอิญนะ ไม่ใช่แบบว่าคุณไป ขุดเรื่องเขาหรือว่าไป ไป ไปหาอะไรนะ คือ ด้วย ด้วยความที่เหมือนแบบ เอ่อ คุณปรารถนาคนปรารถนาดีกับคนอื่นมาโดยตลอดเนาะ มี มีศักดิ์ศรีของความซื่อสัตย์และความจริงใจเป็นที่ตั้งอะค่ะ พอ มีคนไม่ดีอะหลุดเข้ามาในชีวิตอะ เหมือนธรรมชาติเขาก็จะจัดการให้ คนคนนั้นจะทุรนทุรายแล้วก็จะแสดงตัวตน ให้คุณเห็น บางคนก็อาจจะแบบ จับโป๊ะได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างรวดเร็ว บางคนก็อาจจะได้ใช้เวลาได้ ได้อีกสักหน่อยแล้วแต่บุญแต่กรรมที่เขาทำมากับคุณเนาะ แต่แทบจะไม่มีคนไหนเลยที่สามารถแบบสิงสถิตอยู่ใกล้กับคุณได้นานๆนะ ถ้าเขามาในลักษณะแบบ เอ่อ ไม่ได้ปรารถนาดีกับคุณนะ มันเหมือนแบบระดับพลังงานมันไม่เท่ากันนะ หรือว่าเหมือนเขา เขาร้อนนะ เขาอยู่ใกล้คุณไม่ได้เพราะใจเขามันไม่ดีเนาะ ใจเขามันแบบ ใฝ่ต่ำหรือว่ามีความชั่วช้าหรือมีอะไรอยู่ในใจอ่ะ มันจะอยู่ใกล้กับคนที่ที่มีความดีไว้เป็นที่ตั้งในใจไม่ได้นะคะ อดรนทนไม่ได้ นะ อื มีอะไรอีกในเรื่องของการงานไปแล้วเนาะความตั้งใจความมุ่งมั่นพลังงานที่ดี เอ่อ การแก้ปัญหา การแก้ปัญหาเนี่ย เราจะบอกว่าบางทีบางครั้งอ่ะ อาจจะด้วยความที่คุณเป็นคนที่แคร์คนอื่นเยอะ คุณก็เลยจะ เจ็บหรือว่าสะเทือน หรือว่ามีความเซนซิทีฟในความเจ็บปวดมากกว่า คนอื่นอยู่สักหน่อยนะคะ อันนี้พี่ไพ่เป็นห่วงเนาะ ก็อยากฝากให้ตัวคุณดูแลตัวคุณเองนิดนึงว่าบางทีบางครั้งอะค่ะ อย่าห่วงคนอื่นจนเกินไปนะ ไม่ว่าคุณจะรักหรือว่าแคร์เขามากมายสักแค่ไหนอะค่ะ ขอให้คุณทำใน part ในหน้าที่ของตัวคุณเองอะให้เต็มที่ ส่วนเขาอะค่ะ จะไปได้ไกลแค่ไหนจะดีขึ้นไหมอะ บางทีบางครั้งเราต้องทำใจปล่อยวาง หรือแม้กระทั่งคนที่เรารักที่สุดอะค่ะ อย่างดีที่สุดอะเราทำได้เพียงแค่ยอมรับ และเข้าใจว่าเขาทำได้แค่นี้นะคะ อย่า อย่าปล่อยให้ความรู้สึกดีที่ตัวคุณมี หรือความปรารถนาดีที่คุณมีให้กับคนอื่นน่ะ มันสร้างความผิดหวังให้ให้กับคุณในใจเนาะ มันจะใจคุณจะได้ไม่รกไง เพราะเหมือนจริงๆแล้วคุณก็มีเรื่องให้คิดต้องมากตั้งมายอยู่แล้วนะคะ แค่คนอื่นก็เป็นเรื่องดีค่ะ แค่เหมือนกับว่า ให้มันพอเหมาะพอสมเนาะ ให้มันไม่กระทบกระเทือนหรือว่าทำให้คุณ ซึมมากจนเกินไป อย่า อย่าปล่อยให้ ตัวคุณเองแบกภาระทุกสิ่งทุกอย่างจนมันล้นมือล้นใจล้นความรู้สึกอะค่ะ เราก็จะต้องเซฟตัวเองด้วยเนาะ รักคนอื่นแล้วก็จะต้องไม่ลืมที่จะรักตัวเองเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนาะ ในมุมที่คุณเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นและตั้งใจ ในเรื่องต่างๆมากๆอะค่ะ บางทีมันเหมือนมันก็จะเผลออดไม่ได้เหมือนกันที่จะแบบมีความกังวลเข้ามาในใจบ้าง หรือว่ามีฟีลลิ่งของการคิดทบทวนเรื่องของอดีตอะ การคิดทบทวนเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เราก็จะได้เอามา เอามากางเนาะว่าแบบเออพิจารณาดูว่าอะไรควรจะทำให้มันดีขึ้นอ่ะคิดแล้วก็ควรจะจบลงแค่นั้น อนาคตก็เช่นเดียวกัน เราอาจจะวางแผนไว้ได้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เรา คิดไว้คร่าวๆว่าน่าจะเดินไปเวนี้ทางนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ใดๆก็ตามอ่ะจะอดีตก็ดี หรือ อนาคตก็ดี อย่าปล่อยให้สองสิ่งเนี้ย มัน มีอิทธิพลกับตัวคุณมากเกินไป อดีตเราทำดีที่สุดแล้วมันได้แค่นั้นก็คือแค่นั้นนะคะ อย่ากดดันตัวเองมากเกิน อย่าแบบ อย่าปล่อยให้ให้บางทีบางครั้งการเป็นคนดีทำให้เราลำบากใจ คือดีให้มัน มันไม่ทำให้ตัวเองเหนื่อยจนเกินไปด้วยอะ หรือ ถ้าจะวางแผนอะไรข้างหน้าค่ะ ก็วางให้เป็นเรื่องสนุกอะ แล้วคิดซะว่าถ้ามันจะเจออะไรที่ผิดพลาดบ้าง หรือว่า เจออะไรที่เหนือความคาดหมายบ้าง บางทีมันก็เป็นเรื่องสนุกเรื่องนึงเหมือนกัน จะได้ดูว่าเราจะงัด skill ไหน เราจะ หา รูปแบบวิธีการกลการแบบใดที่จะผ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนะคะ คือการตั้งใจเป็นเรื่องดี แต่บางทีบางครั้งถ้ามันมันหลุดสมดุลอะ เราเอ็นเอียงไปทาง เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนเริ่มเยอะเกินไปอะ อะไรที่มันเริ่มจะสุดโต่งอะค่ะ มันไม่มีอะไรดีทั้งนั้นแหละ น้อยเกินไปก็ไม่ดี มากเกินไปก็ไม่ดี ค่อยๆปรับใจของตัวเองเนาะ ให้มันอยู่ประมาณกลางๆอะค่ะ ว่าแบบเออประมาณนี้แหละ ประมาณให้ให้ตัวคุณไม่เหนื่อยจนเกินไป ไม่ไม่ทุกข์จนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมว่าขอให้คุณเชื่อในพลังงานของจักรวาลของธรรมชาติเนาะว่าเขาจะคอยดูแลคุณอยู่เสมอนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องไปแบบ แบกภาระในการคิดวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลาว่าเดี๋ยวเอออดีตฉันเป็นคนแย่เกินไปหรือเปล่า อนาคตฉันไม่ควรจะทำตรงนั้นตรงนี้ไหม แล้วลืมปัจจุบันเสียสิ้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนี่แหละ มันคือการที่เราเตรียมผลผลิตที่ดีไว้ในอนาคต นะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องของสมดุลของจิตใจของตัวเองนิดนึง ไม่ปล่อยให้มันตึงจนเกินไปหรือหย่อนจนเกินไปนะคะ ในส่วน นอกเหนือจากนี้เนาะ น่าจะเป็นเรื่องสุดท้าย สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ติดตัวมา กับคุณนะคะ ตั้งแต่ดั้งตั้งแต่เดิมมากแล้วเลย แล้วก็คุณมาพัฒนาต่อใน ในในช่วงชีวิตนี้เนาะ นั่นก็คือความรู้สึกดีๆที่ คุณมีให้กับคนอื่นแบบว่า มากมาย มากมาย ใช้คำว่ามากมายได้เปลืองจริงๆ แต่นี้เป็นเป็นเป็นความหวังดีที่ดีนะคะ ความหวังดี ความรู้สึกดีเนี่ย มันจะทำให้ คนที่อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยเขาสบายใจนะคะ บางทีบางครั้งอะค่ะ เอ่อ มันเหมือน มันเป็นมันเหมือนเป็นอีกด้านหนึ่งของ ของของการเงินการงานเลยนะ ในด้านของ part ที่เป็นความสุขเนี่ยอะไรที่มันไม่ใช่วัตถุเงินทองเนี่ย เรารู้สึกว่าคุณมีความร่ำรวยทั้งสองด้านเลยนะคะจะเป็น part ของทรัพย์สินเงินทองก็ดีแล้วก็ในส่วนของทรัพย์สินทางใจเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเขาเลย ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณอาจจะทำอยู่เบื้องหลังแล้วก็ทำอยู่เงียบๆนะคะ แต่ เชื่อไหมว่า เอ่อฟ้าดินเห็นเนาะเทวดาเห็น จักรวาลเห็นธรรมชาติเห็นนะคะว่าคุณได้ทำอะไรลงไปบ้างขอให้คุณมีความภูมิใจ ในสิ่งที่ตัวเองทำขอให้คุณรู้สึกดี กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวคุณทำไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามอะค่ะให้รู้เลยว่าเอาไว้เลยว่าเหมือนแบบ คุณได้สะสมสิ่งเนี้ย เอาไว้อะค่ะวันหนึ่งอะมันจะกลายเป็นพลังงานก้อนโตเลย แล้วมันจะตอบแทนคุณแบบ เอ่อทำให้ชีวิตของคุณอะ มันง่ายขึ้นมันสะดวกขึ้นแล้วก็มันเป็นเกราะ คุ้มครองเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้อย่างดีเลยการที่ คุณรักษาพลังงานที่ดีหรือแม้กระทั่งส่งต่อพลังงานที่ดีให้กับคนอื่นนะคะ มัน มันเป็นมันเป็นเหมือนแบบ จะใช้คำว่าอะไรดีมันมันเป็นอีก action หนึ่งนะคือการทำงานเวลาเห็นเงินมันจะเห็นเป็นตัวเลขเนาะหนึ่งสองสามสี่อะไรก็ว่าไปแต่เวลาคุณให้ใจกับคนอื่นน่ะมูลค่ามันมองไม่เห็นเลยนะและบางทีบางครั้งอะมูลค่ามันสูงมากๆนะสูงมากๆชนิดที่ว่าบางทีบางครั้งอะ ใช้เงินซื้อก็ไม่ได้นะเช่นการที่คุณเป็นลูกที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็น partner ที่ดีเป็นลูกน้องที่ดีเป็นเจ้านายที่ดี เป็น สิ่งมีชีวิต <laughs> สิ่งหนึ่ง ที่ดีต่อธรรมชาติต่อโลกใบนี้มันมันมีความหมายมากกว่าที่คุณคิดอะค่ะมันมันมันยิ่งใหญ่มากกว่านั้นนะแต่เรารู้สึกว่าคุณไม่ได้ ไม่ได้ใช้คำว่าอะไรดี ไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอกไม่ได้อยากให้ใครมา มา มาเห็นมามามาเพ่งเล็งมา มาโฆษณาหรือมาป่าวประกาศอะไรให้คุณหรอกแต่เหมือนกับ เอ่อ พี่ไพ่อะค่ะพี่ไพ่เขาอยากบอกเองว่าเขาเขารู้สึกชื่นชมนะคะเหมือนเหมือนพี่ไพ่เป็นตัวแทนเนาะเป็นตัวแทนของพลังงานที่ที่เขามองเห็นในสิ่งที่คุณทำอะค่ะเขาอยากจะบอกว่าเขาชื่นชมเขาภูมิใจนะคะภูมิใจในตัวคุณมากๆเลยในทุกๆ part ที่คุณที่คุณได้ทำที่คุณได้ดำรงชีวิตเลยไม่ว่าจะเป็น part ไหนก็ตามอะแต่ใน part จิตใจเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆเขาดีใจนะคะที่ ไม่ว่า จักรวาลจะเหวี่ยงบททดสอบอะไรมาให้คุณก็ตามอ่ะแต่คุณก็ไม่เคยลด standard ตัวเองลงเลยหรือว่า คุณไม่เคยยอมแพ้กับการเป็นคนดีของคุณเลยอันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาชื่นใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณนะคะ เอ่อเส้นทางในชีวิตของคุณต่อจากนี้ต่อไปอ่ะมันจะเต็มไปด้วยความสมบูรณ์นะ ใจของคุณก็จะสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆและยิ่งใจของคุณนะคะ มีความสมบูรณ์มากขึ้นเท่าไหร่อ่ะ ความสำเร็จเอ่ยเงินทองเอ่ยชื่อเสียงเอ่ยจะวิ่งเข้ามาตาม เท่าเทียมกับระดับใจที่คุณมีเลยนะคะ พี่ไพ่เหมือนเหมือนเหมือนมากระซิบบอกข้อสอบเนาะว่าให้ ให้หมุนเวียนพลังงานทางใจเยอะๆเดี๋ยว โลกภายนอกอ่ะมันจะสะท้อนทรัพย์สินที่คุณมีอยู่ภายในใจนะคะแล้วก็ ไม่ต้องกังวลเลยใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขที่สุดธรรมชาติจะคอยดูแลคนดีๆอย่างคุณอย่างแน่นอนนะคะ ค่ะและนี่ก็คือคำตอบของ mini random คลิปนี้นะคะขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ